เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอมาชวนเล่น Lawbreaker ครับ วันนี้ผมเอาอีก 2 คลาสมานำเสนอให้ดูกัน โดย 2 คลาสในวันนี้จะเป็นคลาสที่ค่อนข้างจะแท้งถึกนิดนึงนะฮะ เริ่มด้วย Juggernaut ครับ ที่คลาสอาวุธประจำคลาสจะเป็นลูกซองติดดาบปลายปืนครับ ลูกซองมีอานุภาพสูงในระยะใกล้อยู่แล้ว แล้วพอเข้าประชิดมากๆก็ใช้ดาบปลายปืนเสียบมันเลยนะฮะ แทบจะเป็นเอกลักษณ์ของ ตาคลิปบาซินสกี้ที่ชอบเอาอะไรแหลมๆ ติดไว้ที่ปลายกระบอกปืนนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Charge นะ Charge จะเป็นท่าที่ทำให้ตัว Juggernaut วิ่งได้นะครับเพราะว่า Juggernaut นี่เป็นแท้งโดยพื้นฐานจะเคลื่อนที่ช้า เพราะฉะนั้นมีการวิ่งก็จะช่วยเขาเคลื่อนที่เร็วขึ้น Holo Deflect จะเป็นการกางโล่ขึ้นมา แต่กางแล้วทิ้งเลย ไม่ต้องกางแช่เหมือน Reinhardt นะครับ มันก็จะบล็อกพื้นที่ได้ และสุดท้ายถ้าซูเปอร์คือ Armor Protocol มันก็จะทำให้ถึกขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม อัตราการยิง Rate of Fire ครับให้เร็วขึ้น เนี่ยครับ สรุปก็คือ Instigator นะครับ ปืนลูกซองติดดาบปลายปืน ที่ดาบปลายปืนก็ชื่อ Impale ก็เป็นท่าแทงนะครับ ชาร์จก็จะทำให้วิ่งแล้วก็กระโดดได้ไกล แล้วก็มี ตัวโล่กับท่าซูเปอร์ที่เป็นเปิดเกราะสปาร์ตันหรือยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเขาแบบละเอียดอีกทีนะใน Dev Tutorial นะครับJuggernaut
What's up, everybody? Matt Fishman here, senior gameplay programmer at Bossman Productions, coming at you with another dev tutorial video,
Initiation Cock ผมอ่าน ผิดปะ CQ อะไรสัก อย่างไม่ใช่ Cock CQ อะไร แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
this time talking about the Juggernaut class.
เรามาดู ว่าไอตัวละครตัวนี้มันเล่นยังไง
So let's get into it.
อย่างที่ผมบอ กว่า
Juggernaut class is basically a tank who specializes in
ท่า melee ของทุกตัวละครคือถีบนะครับ
combat.
เพราะฉะนั้น combo ของเจ้าตัว
His sphere of influence is less than 5,000 feet.
Juggernaut เนี่ยมันจะเป็น 1 2 3 คือ
By that I mean he needs to get in much closer than other characters to do his job,
ถีบแทง ยิง นะใช้กับ ปืนลูกซอง
but he makes up for it with
ร่วมเข้าไปด้วย
really massive physical
ก็รู้สึกชุดเดียวจะเก็บศัตรูได้ แทบ
So let's get into the weapon here.
ทุกคนเลยนะ
Starting with the shotgun.
ไล่อธิบายไป ตั้งแต่ Instigator ปืนลูกซอง
So the primary fire on this thing is sort of a standard pump-action shotgun.
ที่
It's going to deal damage in spread.
พลังทำลายสูง ข้อเสียของมันคือต้อง
It will obviously do much more damage up close than it does in range, so you're going to want to get as close as possible
reload ทีละ นัดนะฮะ magazine ก็มีแค่ 8 นัด
to people down with this thing. It's also got a cycling reload, so as you spend
นี่ครับจะ ยิง เนี่ยยิงชักยิงชักนะฮะ
shots, to reload your shot.
แล้วก็ reload ทีละนัดจนกว่าจะครบ 8 ก็จะค่อนข้างช้านะครับ อาจจะฆ่าได้ไม่ไว
About this
Impale
massive
นี่ครับ ดาบปลายปืนที่ปืนลูกซองนะ มันจะ
Your main combo
แหย่นิดนึงชึ่งออก ไป
sort of running up to people and
Make a
piecing them.
combine utilize make the com อะไรเนี่ย
You've got a shotgun combo
combo utilize Juggernaut 2 and 3 piece combo to inflict more damage ก็อย่างที่บอก
You can actually land all three combos shotgun hits
ครับเนี่ยครับ
and then kick maximum burst, which is really effective.
แทงและถีบ เมื่อสักครู่เขาทำให้ดูนะ
It's pretty much
คือแทงเสร็จแล้วก็ถีบ
this.
All right, let's talk about your abilities.
ลองดู ว่าเขาจะต่อ combo อะไรให้ดูอีกไหมครับเปลี่ยนละ
So your main ability is called Charge.
ไปอย่างอื่นละเป็นชาร์จนี่ท่าวิ่งนะ
This thing is
ฮะ
basic use is to sort of
เพราะว่า speed การ
really effective, decent amount of speed,
เดินของทุกตัว มันจะเป็นเดินธรรมดา นอกจากตัวไหนมี dash มี warp มีวิ่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
you get on the enemy base,
อย่างตัว นี้เป็นท่าชาร์จนะครับ
generate a little blow. There's a couple of interesting twists.
ท่าวิ่ง ก็จะทำให้วิ่ง เคลื่อนที่ได้เร็ว
So one main thing is you can actually
แล้วก็ระหว่างที่วิ่งรู้สึกจะกระโดดได้ไกลกว่า ปกติด้วยนะ
so if you run around the edge of the map,
อันนี้ถ้าศัตรู โดนก็จะกระเด็นไปแต่รู้สึกไม่มี
essentially bounce off
damage
Another thing is that if you hit jump while you're in the middle of charge,
ไม่เหมือนท่า สไลด์อะไรแบบนี้ที่โดน damage ด้วยนี่วิ่งแล้วจะกระโดดสูงด้วยนะ
super jump towards the end of your own base or out of the enemy base.
ครับ ช่วยสร้างโมเมนตัมในการ
You can just leap up there, get out that window super easily.
เคลื่อนที่ ได้
And finally, if you hit the charge button while in the air, you get this ground slam, which is going to deal some area damage
ท่าชาร์จ นะครับ อ๋อรู้สึกจะ กดกระโดดเพื่อที่จะพุ่งลงพื้นอย่างรวดเร็ว
on impact.
ด้วยครับหลังจากที่
Ground slam
กระโดด
is a good way to get a little.
พุ่งลงพื้นปุ๊บโดนไม่รู้โดน damage หรือเปล่าหรือว่าทำให้ศัตรูเสียตำแหน่ง
All right, let's talk about your ability,
เสียจังหวะเฉยๆนะ กระเด็นอะไรแบบนี้
which is called Hollow Deflector.
แล้วก็ Holo Deflect
Utility basically acts as a shield.
กางโล่ขึ้นมาโอ้
This is going to absorb a certain amount of damage going away.
ค่อนข้างแป๊บเดียวนะ ครับ กางแล้วก็
You can use it for blocking people out of
ไม่ น่าจะเร็วขนาดนั้นนะผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะตั้งอยู่
blocking
นาน
damage from rockets,
แต่พอกางแล้วเนี่ย
You can also
มันไม่ใช่
zone yourself out of a health zone.
เอาไว้กันกระสุนอย่างเดียวนะครับใครเดินผ่านก็ไม่ได้นะมันใช้กัน choke point ดีนะก็คือพวก
Into a fight,
พื้นที่แคบๆแบบนี้นะครับปิดไปเลยนะครับเข้าไม่ได้ออกไม่ได้นะ เอาไว้แบบแยกศัตรูแล้วก็ค่อยๆจัดการทีละคนก็ได้สำหรับเวลาโดนลุมหรือว่าใช้ป้องกัน
Finally,
objective ได้ก็จะดีมาก
Armor Protocol. So
Armor Protocol ครับ
two main things about this. One is that whenever enemies sort of get in your face or
อันนี้จะเป็นท่าซูเปอร์ของ Juggernaut แล้วนะ ก็จะ
they're going to get the
นี่เปิดเกราะขึ้น มา
and they can enable
เพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่ม
And you're going to transform into this armor
อัตรายิงให้รวดเร็วขึ้น
massive damage.
Juggernaut เนี่ยเป็น คลาสที่
It's going to be your basic tool for
มี HP นะมีเลือดเยอะที่สุดใน เกมนะครับ
getting into the enemies and messing
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันเป็นแท้งเต็มรูปแบบแล้วก็จะตายยากกว่า คนอื่นนะ
very difficult to kill.
รู้สึกเวลา โดนยิงตอน
Essentially, when you're going against the objective, you're going to
เปิดจะ เมื่อกี้ไม่รู้ทำไมจอสั่นๆไม่รู้ เกิดจากอะไรนะ
pop your armor. Enemies are going to have a really hard time taking you down.
อันนี้
You're going to be able to take on multiple
พยายามเล่นให้ดู
the team, runs around and
อันนี้เป็นวิดีโอของ Developer เขาอัดเพื่อสอน เล่นนะครับผมไม่ได้เล่นเองนะอันนี้ไม่ใช่
let's see if we can
gameplay ของผมนะ
start to run up, try to burst him down with my combo there.
เนี่ยยิงแล้วก็เสียบเปิด
Threw out my hollow deflector.
โล่
He's blocked off.
จำกัดพื้นที่ศัตรูให้ต้องออกมาในจุดที่เราต้องการแล้วก็เก็บได้นะจัดการ
All right, I think that about covers it for the Juggernaut class, guys.
แยกจัดการได้
Thanks everybody for watching the video. Hope you enjoyed it. Make sure to hit us up on social at Lawbreakers on Twitter, lawbreakers.com.
ประมาณนี้ก็เป็น
Everyone here at Boston.
ตัวที่ใช้แท้งแล้วก็ต่อสู้ระยะใกล้นะครับผม skill ช่วยเหลือเพื่อนอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าเป็น skill เอาตัวรอดซะมากนะ แต่จริงๆกาง barrier ได้แบบนี้มันก็ช่วยทีมได้แล้วล่ะจะว่าไป ถ้าอยู่ใน Zero Gravity ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะเป็นตัวแท้ง ก็จบกันไปสำหรับ Juggernaut นะครับ ตัวต่อไปเนี่ย คือ ไททัน ไม่ใช่เป็นแท้งแบบที่เราเข้าใจไททันเป็นคลาสที่เลือดเยอะ แต่ ไม่ใช่เป็นแท้งนะเป็นคือเลือดเยอะแต่เกราะอาจจะไม่เท่ากับ Juggernaut แล้วก็ ผมว่ามันเหมือนจอมเวทมากกว่า คือเพราะว่าอาวุธของเขาค่อนข้างที่จะเป็น Area Effect ก็คือมีบาซูก้านะครับ มี บาซูก้าชื่อ Hammerhead Clipster นี่เป็นปืนช็อตไฟฟ้าระยะใกล้ Pulverize นี่เป็นกระโดดทุบเลยเหมือนไททันใน Destiny เลยกระโดดทุบพื้นนะทำ damage เป็นวงกว้าง Neutron Mine ก็เขวี้ยงใช้เป็นระเบิดใช้เขวี้ยง แล้วก็ท่าซูเปอร์เป็น Berserk ที่จะแปลงร่างเราเป็น Emperor Palpatine ใน Star Wars นะฮะแล้วก็ช็อตสายฟ้าใส่ ชาวบ้านเขานะครับ อันนี้ Pulverizer Quick Leap and Deal Damage Impact Area Neutron Mine Proximity that Impede Speed of Enemy อ๋อแล้วกับระเบิดจะทำให้ศัตรูช้านะครับผม อาจจะไม่โดน damage เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจะทำให้ศัตรู slow ก็จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าเขาจะหนีจากจรวดยาก มาดู อุปกรณ์ของไททันทีละชิ้นนะจรวดเขา Hammerhead เนี่ยรู้สึกจะแรงมากนะฮะยิงถ้าโดน ตร งๆเนี่ยจะตาย
What's up, everybody? Matt Cushing here, Senior Criminal Gameplay Plus Productions, coming back at you with another dev tutorial video,
เลยนะถ้านัดเดียว นะ one shot หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลอง ดูนะ แต่ถ้าโดน splash damage ก็อาจจะต้องเยอะครั้งนิด
this time talking about the Titan class.
นึง และ จรวดนี้มันก็ใช้
So the Titan class is all about area damage,
ยิงไปข้างหลัง เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วใน การที่จะแบบ
going in multiple enemies at once.
เคลื่อนที่ได้ ด้วยนะฮะ
Those rockets deal splash damage, he's got the lightning gun
เดี๋ยวน่าจะมีสาธิตให้ดู แล้วนี่ก็เป็น
that's going to arcs nearby enemies,
ปืนเล็กๆปืนไฟฟ้าช็อต
and you've got your neutron mine, which is great at slowing enemies in an area.
ยิง จิ้วๆ
So all around,
ก็เอาไว้
great at area damage, great at taking on multiple
ใช้ งานในระยะประชิดแหละ เพราะว่าระยะไกลมันอาจจะยิง
enemies. So let's get into that.
ระยะประชิด มันอาจจะยิง
Your Hammerhead rocket launcher is pretty much your bread and butter.
จรวดยาก นี่จรวด
Your primary fire is going to fire rockets. It's going to deal one impact.
Hammerhead นะครับ
They're pretty generous hits.
นี่ไม่ต้องโดนเต็มนะครับ โดนยิงลงพื้น ใกล้ๆก็
What's interesting about this rocket launcher is that all fire can
โดน damage แล้ว ไอ้ที่มันจะยากอะมันจะยากเวลายิงศัตรูที่บิน
so generally you want to fire full speed, but get that splash damage and targets are in the air
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน zero gravity ถ้าเกิด ว่าศัตรู อยู่บนพื้นน่ะเรายิงไป มั่วๆโดนพื้นโดนกำแพง
You fire low,
มันก็ยัง โดน splash damage
use that fire to remove
แต่ถ้าเกิดว่ายิงขึ้นฟ้าเราพลาดแล้วก็พลาดเลยนะฮะ
the splash. The
แต่เขามีปุ่มกดระเบิดกลางอากาศได้
there's that So you can do a
คือพอเรายิงไปใกล้ๆแล้ว
step back. One thing to note
จรวดอยู่ใกล้ไม่โดนก็กดระเบิดเองซะก็ได้ แล้วก็เจ้าจรวดนี้นะอย่างที่บอกใช้ยิงไปข้างหลังเพื่อเพิ่ม
distance on
โมเมนตัมความเร็วในการเคลื่อนที่
you.
รวมไป ถึง
You're going to want to use that
ก้มหน้ายิงลงพื้นแล้ว rocket jump ได้นะสำหรับคนที่เล่น Unreal คนที่เล่น Quake มานะ
times.
rocket jump ในเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะ พอจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไงก็คือยิงแล้วทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะครับ อะไรทำนองนี้นะ อาวุธของเขา
All right, let's talk about your Crisper Hammerhead here.
ต่อไป
So this thing is awesome.
Clipsper Clipsper เป็นปืนไฟฟ้า
It is a beam weapon that deals Damage over time.
ยิง ระยะไม่
There's two interesting things about this ability.
ไกลมากนะยิงสั้น ๆไม่รู้เกมนี้ทำไมมีอะไรเกี่ยวกับ
One is that it regenerates ammo.
ไฟฟ้าเยอะจังนะแปลก
So when you hold down on that trigger, it's going to start spending ammo, and when you let go,
ใจเหมือนกันนะ อันนี้นะระยะน่าจะประมาณ
the short duration, it's going to start to regenerate.
ขนาดนี้ที่จะ มีประสิทธิภาพสูงสุด
So if you feather it or are careful about it, you can pretty much get
เดี๋ยวดูรับชมเขายิงแล้วดูว่า time to kill มันเยอะขนาด
The other thing that's great about it is that it will chain to nearby targets.
ไหนนะ
So if you roll up on
ยังคงเต้นไปเต้นมา
a group of enemies that are clustered up,
อธิบายอยู่ อัน นี้ยิงแล้วเฮ้ย
the damage will chain to all of them. So you can really
มัน อ๋อไอตัวนั้นอาจจะบาดเจ็บอยู่ไอตัวอ๋อไม่ใช่ฮะตัวนั้นมันเลือดน้อยฮะไอตัว
damage.
Bombshell ตัวเมื่อกี้มันเลือด เยอะกว่านะ
All right, let's talk about your abilities.
ถ้าตัวเลือดน้อย
Your ability one is called Pulverize.
โดนนิดเดียวอาจจะตายเลยอ่ะ Pulverize นะ
And this thing is really great for closing the gap and getting up close with your opponent,
ครับกระโดดทุบ นะครับ เป็นท่าที่ ใช้
but also just smashing enemies.
จะเรียกว่าเป็นท่าเคลื่อนไหวนิด นึงก็ได้
Deal damage in the area.
เพราะว่า มันจะเคลื่อนที่เราไปข้าง หน้าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการ combo
Super enemies clustered up. It's great to bounce into the middle of them.
กระโดดเข้า zero gravity ยิงจรวดถอยให้เราพุ่งไปข้างหน้า
Lightning
แล้วก็กระโดดทุบเสริมเข้าไปเพื่อกินระยะอะไรแบบนี้นะก็รวมๆแล้วนี่ครับ กระโดดทุบตายไปเลยหนึ่งตัว ถือว่าเป็นอุปกรณ์ทั้งเซตจะใช้
All right, let's talk about the neutron.
combo กันค่อนข้างดี
This is great for controlling
Neutron Mine
Typically, what you want to do is throw this in a
Neutron Mine เขวี้ยงลง ไป
which enemies are not necessarily going to see it.
ศัตรูที่โดนก็จะ
Stick to surfaces, and when they get triggered by it, they're going to get slowed down.
ช้านะ นี่ครับ ใครที่อยู่ในโซนนี้ก็จะวิ่งไม่ค่อยออกกันหมดนะ
This obviously makes it really easy when they're slowed to mine enemies, so it's great for
ก็เป็นอันเนี้ย you are it you can also tag your teammate อ๋อ
just
ใช้ tag ได้ด้วยนะ
one thing to note is that the neutron mine can be destroyed before it is triggered, so if you throw it out, enemies can see that blinking light and destroy it.
เนี่ยครับ วางระเบิดเอาไว้นะ อ๋อแต่โดนทำลายทิ้งได้นะครับ ถ้าวางทิ้งไว้ ถ้าวางทิ้งไว้เป็นกับดักรู้สึกจะได้เหมือนกัน
Let's talk about Skull.
แล้วนี่ท่า super berserk
This is basically what you want to use if you get surrounded by enemies or
จะแปลง ร่าง
enemies end up in a bad spot. You pop this thing and massive amount of yourself and damage.
เปี้ ยงแล้วก็ ไล่ช็อตคนอื่น ยิงจื้อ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  จื้อจื้อจื้อ
It's one of the highest damage abilities in the game.
จื้อ นี่ครับ ตาย เร็วมากนะครับ
So if you get surrounded by multiple
นี่ใช้กวาดศัตรูปริจำนวนมากๆ
pop right into your middle and just
แล้ว ก็ใช้เวลาโดนลุมได้นะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์สูงสุดเลยนะ
damage.
ของตัว
All right, let's see if we can throw out some
ค่า Berserk
here. So I'm gonna see if I can
ค่า Berserk ของเขา นะ
throw out this neutron mine, slow him down,
ก็นี่เป็น อุปกรณ์ทั้งชุดนะครับ นี่ combo
hit him with that rocket, swap to the lightning,
slow ยิงจรวดแล้วช็อต
kill him. Now, if there was another enemy here, I'd probably leap right on his face, and if I had my ultimate available, I'd take him out
อันนี้เป็น combo แสดงให้ดูนะ กระโดดทุบ ช็อตปืด
just like that.
ยิงจรวดซ้ำ
Detonate.
โอ้โห กลางอากาศยิงได้ยังไง ก็ ประมาณนี้นะครับ
All right, that is it for the
สำหรับตัวละครสายแทงทั้งสองตัว Juggernaut แล้วก็ไททัน
Hope you guys enjoyed the video.
ไททันอย่างที่ผมบอกอาจ จะไม่ได้เป็นแทงมากนัก
Make sure to hit us up on social at Lawbreakers on Twitter,
เป็น damage กึ่งนักเวทมากกว่านะอะไรทำนองนี้
lawbreakers.com.
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเราเหลืออีกแค่
Super excited
2 คลาส เท่านั้นนะฮะ
Another one for the Broski.
ในวิดีโอตอนหน้าจะเป็นคลาสสุดท้ายแล้วนะของ Lawbreaker นะ ยังไงก็อย่าลืมรอรับชมกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Got him.